สำหรับผลตอบแทนสลากออมทรัพย์นะครับณเดือนพฤศจิกายนนะครับทั้ง สาม ธนาคารนะครับคือธนาคารออมสิน ธนาคารธอสและธนาคารธกสนะครับโดยธนาคารออมสินจะมีสลากอยู่ สอง ชนิดนะครับก็คือพิเศษ หนึ่ง ปีและพิเศษ สอง ปีนะครับโดยพิเศษ หนึ่ง ปีก็จะแบ่งเป็นพิเศษ หนึ่ง ปีและพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับความแตกต่างกันก็คือการซื้อแบบใบสลากนะครับและการซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับโดยทั้ง สอง อันนี้นะครับก็จะมีอัตราดอกเบี้ยเท่ากันนะครับคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับระยะเวลาถือครองนะครับหนึ่ง ปีนะครับราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาท รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลใหญ่ สิบ ล้านบาทนะครับวันที่เริ่มจำหน่ายนะครับอัปเดตณหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมานะครับและอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นพิเศษ สอง ปีและพิเศษดิจิทัล สอง ปีนะครับอันนี้จะมีอัตราดอกเบี้ยหน้าสลากอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยมีระยะเวลาถือครอง สอง ปีนะครับราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาท รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับวันที่เริ่มจำหน่ายนะครับอัปเดตณสองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับถัดมานะครับธนาคารธอสนะครับหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับจะมีอยู่ สอง ชุดนะครับก็คือชุดพิมานมาศปี สองห้าหกแปด นะครับและชุดนาคราชสองนะครับสำหรับชุดพิมานมาศนะครับมีอัตราดอกเบี้ยหน้าสลากอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สอง ปี ราคาต่อหน่วย ห้าหมื่น บาทนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาทนะครับวันที่เริ่มจำหน่ายอัปเดตณหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับส่วนนาคราชสองนะครับมีอัตราดอกเบี้ยหน้าสลาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สาม ปีนะครับราคาต่อหน่วย หนึ่งพัน บาทนะครับและมีรางวัลใหญ่อยู่ที่ สาม ล้านบาทนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับอัปเดตณหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถัดมานะครับธนาคารธกสนะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ ชุดนะครับก็คือสลากดิจิทัลธกสนะครับชุดถุงเงินนะครับชุดมังกรหยกและชุดใหม่ล่าสุดนะครับคือขุนแผนมรกตนะครับโดยสำหรับสลากดิจิทัลธกสนะครับจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สอง ปี ราคาต่อหน่วย ห้าสิบ บาท รางวัลที่หนึ่งนะครับห้าล้านบาท อัปเดตณสิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและถัดมานะครับชุดถุงเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยหน้าสลาก ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สาม ปี ราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาท รางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลพิเศษนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับอันนี้เริ่มจำหน่ายนะครับอัปเดตเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับและชุดถัดมานะครับชุดมังกรหยกนะครับอัตราดอกเบี้ยหน้าสลาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สอง ปี ราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาทนะครับมีรางวัลใหญ่อยู่ที่ สิบ ล้านบาทนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับสำหรับชุดมังกรหยกและนอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลพิเศษนะครับรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับจะมีรางวัลพิเศษอยู่ แปด ครั้งนะครับครั้งละ สอง รางวัลรวมทั้งหมด สิบหก รางวัลนะครับและชุดสุดท้ายนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับของธนาคารธกสนะครับก็คือขุนแผนมรกตนะครับอัตราดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง สอง ปี ราคาต่อหน่วย สองพัน บาทนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับสี่สิบ ล้านบาทนะครับรางวัลใหญ่ไม่มีรางวัลพิเศษนะครับอันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นตารางสรุปสลากออมทรัพย์นะครับที่มีจำหน่ายอยู่ณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ